สวัสดีค่ะ เหตุการณ์ 14 ตุลายังมีต่อนะคะ เหตุการณ์จลาจลและการสั่งปราบการชุมนุม การเดินขบวนครั้งใหญ่จึงเริ่มต้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ออกไปตามถนนราชดำเนิน สู่ลานพระบรมรูปทรงม้า มีแกนนำเป็นนักศึกษาและมีประชาชนเข้าร่วมด้วยหลายแสนคน เชื่อว่ามากกว่า 400,000 คน เพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ถูกจับกุม รัฐบาลรีบตกลงรับข้อเรียกร้อง และสัญญาว่ารัฐธรรมนูญฉบับถาวรจะแล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคม 2515 ผู้ชุมนุมบางส่วนยอมสลายตัว แต่มีนักศึกษาราว 200,000 คนปฏิเสธไม่ยอมสลายตัว และผู้นำคือเสกสรรประเสริฐกุล ตัดสินใจพาผู้ชุมนุมไปพระบรมมหาราชวัง เพื่อขอเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันที่ 14 ตุลาคม นักศึกษาเคลื่อนขบวนถึงพระบรมมหาราชวัง และพบกับผู้แทนพระองค์ ซึ่งถ่ายทอดพระราชกระแสขอให้นักศึกษาสลายตัว ซึ่งนักศึกษายินยอม ฝ่ายรองผู้บัญชาการตำรวจสั่งให้ตั้งสิ่งกีดขวางเพื่อให้นักศึกษาออกได้ทางเดียว ทำให้นักศึกษาที่มีจำนวนมากออกจากพื้นที่ได้ลำบาก ทั้งนี้ไม่ทราบรายละเอียดแน่ชัดว่าความรุนแรงเกิดขึ้นเมื่อใด แต่ในช่วงเช้าตรู่เกิดระเบิดขึ้นแถวพระบรมมหาราชวัง และตำรวจเริ่มต้นปราบปรามนักศึกษาอย่างรุนแรง ต่อมาในช่วงสายเกิดเหตุทำลายทรัพย์สินและความรุนแรงเมื่อสถานการณ์บานปลาย รัฐบาลระบมรถถัง เฮลิคอปเตอร์ และทหารราบเพื่อช่วยตำรวจ มีผู้เสียชีวิต 77 คน และได้รับบาดเจ็บ 857 คน และอาคารหลายหลังใกล้กับถนนราชดำเนิน ถูกวางเพลิง รวมทั้งกรมประชาสัมพันธ์ กรมสรรพากร โรงแรมรัตนโกสินทร์ กองสลากกินแบ่งรัฐบาล กองตำรวจนครบาลผ่านฟ้า จำนวนผู้ประท้วงเพิ่มขึ้นเป็นกว่า 500,000 คนอย่างรวดเร็ว เมื่อผู้เห็นใจฝ่ายนักศึกษาเข้ามาช่วย สุดท้ายทหารถอนกำลังออกในเวลาเย็น ต่อมาเวลา 19:15 น.สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยประกาศว่า จอมพลถนอมกิตติขจร ขอลาออกจากตำแหน่งแล้ว และมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งสัญญาธรรมศักดิ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่เหตุการณ์ยังไม่สงบ กลุ่มทหารเปิดฉาก ยิงปืนเข้าใส่นักศึกษาและประชาชนอีกครั้ง หลังจากพระราชดำรัสทางโทรทัศน์เพียง1 ชั่วโมง นักศึกษาพยายามพุ่งรถบัสที่ไม่มีคนขับเข้าใส่กองบัญชาการตำรวจนครบาล โดยผู้ชุมนุมนับพันยังไม่วางใจในสถานการณ์ จึงประกาศท้าทายกฎอัยการศึก ในเวลา 22 นาฬิกา และประกาศว่า จะปักหลักชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตลอดทั้งคืน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ถูกหลอกอีกครั้ง ในเวลาหัวค่ำของวันที่ 15 ตุลาคม ได้มีประกาศว่าจอมพลถนอมกิตติขจร จอมพลประภาสจารุเสถียร และพันเอกณรงค์กิตติขจร เดินทางออกนอกประเทศแล้ว เหตุการณ์จึงค่อยสงบลง และวันที่ 16 ตุลาคม 2516 ผู้ชุมนุมและประชาชนต่างพากันช่วยทำความสะอาดพื้นถนนและ สถานที่ต่างๆ ซึ่งได้รับความเสียหาย หลังเหตุการณ์ ภายหลังเหตุการณ์นี้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และพระบรมวงศานุวงศ์ได้เสด็จเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บตามโรงพยาบาลต่างๆ และสำหรับผู้เสียชีวิต ได้พระราชทานเพลิงศพที่ทิศเหนือท้องสนามหลวง และอัฐินำไปลอยอังคารด้วยเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศและกรมตำรวจที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาอ่าวไทย หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้มีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญประกอบด้วยประชาชนต่างๆจากหลายภาคส่วน โดยไม่มีนักการเมืองร่วมอยู่ด้วยเลย และใช้สนามม้านางเลิ้งเป็นที่ร่างเรียกกันว่าสภาสนามม้านำไปสู่การเลือกตั้งในต้นพุทธศักราช 2518 ช่วงนั้นเรียกกันว่าเป็นยุคฟ้าสีทองผ่องอำไพ แต่เหตุการณ์ต่างๆในประเทศยังไม่สงบ มีการเรียกร้องและเดินขบวนของกลุ่มชนชั้น ต่างๆในสังคม ประกอบ กับสถานการณ์ความมั่นคงในประเทศรอบด้าน จากการรุกคืบของลัทธิคอมมิวนิสต์ และผลกระทบจากสงครามเวียดนาม แม้รัฐบาลชุดใหม่ก็มาจากการเลือกตั้ง แม้รัฐบาลชุดใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งก็ไม่มีเสถียรภาพเพียงพอที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้นำไปสู่เหตุนองเลือดอีกครั้ง ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเมื่อพุทธศักราช 2519 คือเหตุการณ์ 6 ตุลา ชะตาของสามทรราช ประมาณเดือนสิงหาคม 2519 จอมพลประภาสเดินทางกลับประเทศได้โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารไปต้อนรับ แต่สาธารณชนคัดค้านจนต้องเดินทางกลับนอกประเทศ โดยก่อนกลับได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เดือนกันยายน 2519 จอมพลถนอมเดินทางกลับประเทศในฐานะสามเณร เนื่องจากสมัครสุนทรเวชแจ้งว่าราชสำนักอนุญาต และได้บวชเป็นพระภิกษุที่วัดบวรนิเวศวิหาร โดยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เจ้าอาวาสวัดซึ่งเป็นพระพี่เลี้ยงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้อุปสมบทให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีนาถเสด็จเยี่ยมพระถนอมที่วัดด้วย เดือนธันวาคม 2539 มีคำสั่งกระทรวงกลาโหมคืนเบี้ยหวัดแก่พันเอกณรงค์กิติขจร และในเดือนกุมภาพันธ์ 2542 มีประกาศแต่งตั้งจอมพลถนอมเป็นนายทหารพิเศษประจำกรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ ในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2546 นายเทพมนตรี ลิมปพยอม นักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์ ได้เปิดตัวหนังสือมา2เล่ม ชื่อลอกคราบ 14 ตุลา ดักแด้ประวัติศาสตร์การเมืองไทย และพันเอกณรงค์กิติขจร 30 ปี 14 ตุลา ข้อกล่าวหาที่ไม่มี ข้อกล่าวหาที่ไม่สิ้นสุด โดยมีเนื้อหาอ้างอิงจากเอกสารราชการลับในเหตุการณ์ 14 ตุลา ซึ่งมีเนื้อหาว่าทั้งพันเอกณรงค์และจอมพลถนอมมิได้เป็นผู้สั่งการในเหตุการณ์ 14 ตุลา ณรงค์ยังกล่าวหาพลเอกกฤษศรีวราว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการสังหารหมู่ ทั้งนี้ขัดแย้งกับคำอ้างของโอสถโกสินทร์อดีตรัฐมนตรี ซึ่งระบุว่าเขาเป็นบุคคลสำคัญที่ไม่ยอมให้มีการปฏิบัติการขึ้นรุนแรงแก่นักศึกษา อนุสรณ์คณะรัฐมนตรีมีมติให้ก่อสร้างอนุสรณ์สถาน 14 ตุลาขึ้นที่สี่แยกคอกวัว ถนนราชดำเนินกลาง มีการวางศิลาฤกษ์ในปี 2518 แต่กว่าจะแล้วเสร็จก็ล่วงมาถึงปี 2541 ธงชัยวินิจกูล เขียนว่าเป็นเพราะเหตุการณ์ 6 ตุลาทำให้เกิดการตีความการเคลื่อนไหวของนักศึกษาใหม่ว่าเป็นความวุ่นวาย และที่จริงในตอนแรกอนุสรณ์สถานดังกล่าวตั้งใจจะให้รวมผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ 6 ตุลา และพฤษภาธมิฬด้วย แต่ถูกขัดขวาง พุทธศักราช 2546 สภาผู้แทนราษฎรมีมติเอกฉันท์ กำหนดให้วันที่ 14 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันประชาธิปไตย เป็นวันสำคัญของชาติในโอกาสครบรอบเหตุการณ์ 30 ปี รายชื่อ 13 กบฏรัฐธรรมนูญ 1. ก้องเกียรติคงคา นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง 2. ไขแสงสุขใส อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนม 3. ชัยวัฒน์ สุรวิชัย อดีตอาจารย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อดีตกรรมการบริหารศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย 4. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวี หมื่นนิกร ผู้ช่วยศาสตราจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 5. ธัญญา ชุนชดาธาน นักศึกษาปี 4 คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 6. ธีรยุทธ์บุญมี อดีตเลขานุการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย 7. นพพร สุวรรณพานิช นักหนังสือพิมพ์ มหาราช 8. บัณฑิต เองนินรัตน์ นักศึกษาปี 4 คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 9. บุญส่งชเลธร นักศึกษาปี 2 คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 10. ประพันธ์ศักดิ์ กมลเพชร อดีตอาจารย์คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อดีตนักการเมืองแห่งขบวนการรัฐบุรุษ 11. ปรีดีบุญซื่อ นักศึกษาปี 4 คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 12. มนตรีจึงสิริอารักษ์ นักศึกษาปี 1 คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง นักหนังสือพิมพ์สังคมศาสตร์ ปริทัศน์ 13 วิสาคันทัพ นักศึกษาปี 3 คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง คลิปหน้าจะเล่าประสบการณ์ตรงที่เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ 14 ตุลานะคะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ